สวัสดีครับนี่คือ
Let's take over this area.
รายการ Battlefield Adventure นะครับ วันนี้กับผม Arm of Unban ศูนย์ห้า ซึ่งเป็นพิธีกรของรายการนี้ และตากล้องก็ไม่ได้มาทำงานในวันนี้ กระผมจึงรับหน้าที่เป็นทั้งพิธีกรและตากล้องนะครับ และวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาทัวร์โหมด Zombie และโหมดนี้มีชื่อว่า Operation Dead Down และตอนนี้ผมอยู่ในด่าน Dead Plant นะครับ ซึ่งเป็นโรงงานนิวเคลียร์ของจีนนะครับ ซึ่งจีนได้กลายเป็น Zombie กันหมดแล้ว ทางสหรัฐจึงส่งทหารมายึดโรงงานนิวเคลียร์นี้เพราะเป็นแหล่งสำคัญมากในการกำเนิดพลังงานไฟฟ้านะครับ เอาละครับ ผมจะต้องลงไปหาเพื่อนนะครับ หาลูกทีมก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมต้องไปหาลูกทีมและยึดธงตามจุดต่างๆของด่านนี้นะครับ เอาละครับ คุณครับ คุณจะลงได้ยังครับ เออ รู้แล้วล่ะ โหย แค่นี้ โชคดีเว้ย ครับ
Position cleared and under control.
ตอนนี้เพื่อนผมก็ ยึด
Let's take over this area. Let's take over this area.
แล้วนะครับ ตอนนี้ผมต้องมาที่ที่ห้องปฏิกรณ์นิวเคลียร์กันนะครับ โอเคครับ
All clear. Position under control.
มีอะไรให้ช่วยไหม Zombie นี่นะ
Let's take over this area.
ไหนเกิดแล้วนะเนี่ย มายิงทางนี้หน่อย มาช่วยทางนี้หน่อย Zombie มาแล้ว Zombie มา โอเค หนีไปครับท่าน หนีไปครับท่าน โอเค โอเค นายไม่เป็นไรนะ ผมเป็นละ อ๋อ พระเจ้า เพื่อน ช่วยด้วย ผี ผี ผีหลอก ผีตามหลังแล้ว อ้า วิ่งกระเจิดเลยเรา เอาละครับ ตอนนี้ผมต้องไปที่ท่าเรือทางใต้ก่อนนะครับ
Zombie spotted.
I think I see something.
Let's take over this area. Let's take over this area.
Hey, I got some nice weapons.
ไปเลยครับ ไปเลยครับ โอ้ ทีผมอยู่นู่น Zombie มาแล้ว Zombie มา Zombie ไปทำอะไรเราเลย รู้สึกว่ามันจะไม่ได้กินเราแล้วเนี่ย ครับท่าน ท่านต้องอยู่นิ่งๆไว้ เดี๋ยวผมจะไปจัดการมันเอง <gasps> เพื่อน ไม่นะ หยุดนะ ไอ้บ้าเอ้ย
Lost control of an outpost.
ไปตายซะ เฮ้ย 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 เออ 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 เอาละป้องกันธงที่นี่ดีไว้นะ เราจะต้องไปปราบ Zombie กันต่อ โอเคไหมครับ ดีมาก เฮ้ย นายมีไม้อ่ะ ไม้คืออะไรเหรอครับท่าน ก็กับระเบิดไงที่เอาไว้ใช้ทำลายรถถังอ่ะ อ๋อ อย่างนั้นเหรอครับ แต่ผมขอปาระเบิดไปก่อนนะครับ โอเคได้ ปาไปถูกอีกต่างหาก ฉันปาเองมา
Look, there's an armor blanket.
ระวัง Zombie ตัวใหญ่ๆตรงนู้นด้วย มันเป็น Zombie ที่หนักหนามาก ต้องระวังด้วย อ้าว ไปไหนแล้วเนี่ย
Let's defend our location.
เออ นี่นายนี่นาย
Let's defend our location.
Yeah.
นี่ นาย นาย นายอยู่ไหนเนี่ย <gasps> พี่ดิบ เฮ้ย ระวัง ทำร้ายเพื่อนฉันได้แล้ว ไอ้ชั่วเอ้ย ตอนนี้นะครับ ผมก็ต้องทำลาย Zombie ถล่มพวกมันให้หมด อ่า พิธีกรจะไม่รอดแล้วครับเนี่ย
Yeah.
ตอนนี้พิธีกรไม่รอดแล้ว จะมี Zombie มาแบบเยอะแยะมากมายหลายตัว หลายชนิดนะครับ ทั้ง Zombie เฮ้ย นี่มันอะไรกันเนี่ย ทำไมมันนั่งอะไรกัน อะไรเนี่ย มันทำอะไรกันเนี่ย โอ้โห มันทำอะไรกันเนี่ย เฮ้ย สยองสยองเฮ้ย ขนาด Zombie ยังทำกันได้ แล้วคนจะหนักขนาดไหนวะเนี่ย ไปเลย เอ้ย อีกแล้ว อ้าแหละ Zombie Zombie กระเด็นเลย Zombie มาทำอีกแล้ว Zombie อ้า Go go go
Go, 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 go.
Zombie สปอต ตายซะไอ้ Zombie บ้าบ้า มันทำกันอีกแล้วอ้า ท่าตายเลยของมันวันเนี้ย ท่าตายที่ฮาที่สุดในเกมนี้ก็คือท่านี้แหละ พิธีกรอยากจะอ้วกครับในกับท่าตายของมัน ชกหน้ามันซะหน่อยดีกว่า
Defend our location.
โอ้ย Zombie มาหนักหนาแล้วพวกเราต้านตรงนี้ตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วย เริ่มไม่ไหวแล้ว ขอกำลังเสริมด้วยขอกำลังเสริมด้วย Help me อ่ อยู่ไหนกันหมด Zombie มาไม่หยุดยั้งเลยเออ ฉันมาแล้วฉันมาแล้วถล่มมันหน่อยถล่มมันหน่อยมันมาอย่าไม่หยุดยั้งเลยตอนนี้
Zombie spotted.
ตอนนี้พิธีกรกำลังอินจัดอยู่นะครับเนี่ย ดูนะครับ อ่าครับดูนะครับ Zombie มันอยู่ตรงนี้จะจะไปเฉือนมันเองอ่ะแต่มันอยู่ไหน มันอยู่ไหน มันอาจจะอยู่ตรงนู้นก็ได้ ไม่สิตามซองนี่ปืนอะไรเนี่ย เอ็ม พี ห้า
Let's defend our location.
โอ้ย
Let's take over this area.
ไม่เจอ Zombie ครับแต่เจอปืนครับ สุดยอดเลยครับ
Let's take over this area.
มันเป็นดวงของผม ผมโชคดีมากๆที่ได้เจอมัน
Zombie spotted.
Zombie spot ว่าแต่ทำไมมันมีสอง สงสัยอันนี้จะประสิทธิภาพร้ายแรงกว่าแหละ ทนไม่ไหวแล้วจะมาอะไรกันหนาเนี่ยฮะ ออกไปออกไปเลยออกไป ออกไปจากเขตพื้นที่กูเลยเฮ้ยมันจะมาเอาเฮ้ยโทษทีเว้ยโทษทียิงผิดนะฮะ โอ้เจ็บครับท่านเออขอโทษโว้ย เฮ้ย Zombie หมา Zombie หมา Zombie หมาฮะ Zombie หนัก Zombie หนัก Zombie หนักแล้ว Zombie หนักมาอีกแล้ว ใส่กระสุนใส่กระสุนช่วยป้องกันที่ฮะเราล็อกตัวตรงไหนเนี่ย โกดังไปที่โกดังเร็ว Zombie มาอีกแล้ว อ้าว ระวัง Zombie หมาด้วย มา เฮ้ยแกไอ้เลวเอ้ยเออ รู้ตัวว่าไม่เก่งจะจะไปท้าทายมันอีกเออจะเลย แต่ฉันจะท้าทายมัน Zombie หมา Zombie หมาเออ มันกัดฉัน มันต้องตาย
Defend our location.
อืม อืม วิ Zombie หมาร้องน่ากลัวมากเลยตอนนี้ Zombie ตัวไหนที่มึงอาจมาท้าทายเฮ้ย Zombie ค้างคาว Zombie ค้างคาว เฮ้ย Zombie ค้างคาวเป็นไปได้ไงวะเนี่ยน่ะ Zombie ค้างคาวซอยมันเร็วซอยมันซอยมัน Zombie ค้างคาวถล่มมันถล่มมันเร็ว
All clear. Position under control.
ระวัง
Out.
อยู่ซ้ายอยู่ขวา
Over this area.
ยิงมันยิงมัน ต้องการเสริมด่วนตอนมี Zombie รูปร่างแปลกตามาผมต้องทำการสอยมันด่วนเลยครับ มันหายไปไหนหมด มันร่วงหมดแล้วครับท่านโอ้ช้าไปกันเหรอเนี่ย Zombie ระเบิด นี่ทำไมมันมี Zombie หลายชนิดจัง คราวหน้าถ้ามาอีกต้องแนะนำทีละตัวแล้วมั้งเนี่ย เอาละเขตพื้นที่นี่ก็หมดแล้วไปเถอะ ยังมีอีกหลายตัวให้เราฆ่านะ ไปที่ตรงนั้นเลย เฮ้ยนี่มัน Zombie อะไรกันอะ เออนี่มัน Zombie อะไรกัน Zombie สองขาเหรอหรือเอเลี่ยนฉันจะขอยิงมันดูนะครับ เดี๋ยวผมจะขอยิงมันดู เฮ้ยนายช่วยดูตรงนั้นหน่อยเพื่อนเรากำลังถูกทำร้าย ถล่มมันถล่ม Zombie มัน ฉันจะสอยสองขานั่นเอง มันตายยากมากเลยครับ ดูท่าจะเป็นเอเลี่ยนนะครับนั่นน่ะเพื่อนผมกำลังถูกทำร้ายครับ ผมต้องไปช่วยท่านด่วน <gasps> นั่นมัน Zombie ระเบิดนี่นะ <gasps> ระวังครับระวัง ระวังหน่อยหาระวัง เดี๋ยวฉันจะไปช่วยเพื่อนฉันเองนี่นายเป็นไรไหม ไม่เป็นครับโอเคดีแล้ว เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
Take over this area.
เอาละป้องกันธงแถวนี้ <gasps> ไม่นะ Zombie ระเบิดชัดๆเลยเดี๋ยวนี้ ถล่มมันที่ถล่มมันฉันต้องการปืนกลต้องการปืนกลใครพอจะมีบ้างไม่มีครับท่านเอาซวยแล้วใช่นี่ไง เอา เอ็ม สิบหก เอ สอง ก็ได้ เอาละดูด้วยดูด้วย <gasps> Zombie Zombie หมา Zombie หมาถล่มมันเลย เอาละเพื่อนเราไปไหนหมดเนี่ย มาทางนี้หน่อยก็ได้นะ Zombie หมา Zombie หมา ระวัง Zombie ค้างคาวนั่นไง Zombie ค้างคาว ฉันจะสอยมันเอง ฮ่าล่วงเลย Zombie หมา Zombie หมา ถล่มมัน Zombie หมา Zombie หมาอีกแล้ว Zombie หมาอีกแล้ว ออกมาออกมาจากเพื่อนฉันตรงนี้เลยไอ้พวก Zombie หมา ฉันต้องการกระสุน I need ammo I need ammo เรา Zombie หนักด้วยเรา Zombie ค้างคาว เฮ้ยเออ มาฉันจะสอยมันเองไอ้ Zombie ค้างคาวนี่ ไม่โดนอีกแล้วเนี่ยทำไมมันบินเร็วจังบินช้าดิ นี่แน่ล่วงเลยฮะ ตอนนี้มืดมากนะครับ Zombie หมา Zombie หมา มันไม่ทำอะไรเลย จะระเบิดมันเอง อุ้ยไปแล้วอ้า Zombie หมา <laughs> ยิง Zombie หมา Zombie หมามาอีกแล้ว ผมจะยิงไม่ให้มันเอง โอเคครับ ตอนนี้ผมต้อง รอเว็บจบก่อนครับ แล้วก็จะไปยึดอาคารซ่อมแซมบำรุงเอ้ยตกใจหมดเลย ออกไปจากเพื่อนฉันนะ ตัวบ้า เออ
Let's defend our, defend our location.
เฮ้ย ทำไมเรามาเกิดในนี้เออข้างหลังมันวังเวงยังไงไม่รู้ เอ้า เราถูกโจมตี เราถูกยึดเขตแล้ว ไปเร็ว ไปเร็ว เอานะครับ ตอนนี้ผมต้องไปป้องกันธงผมด่วนเลย ตอนนี้ ผีจีนมันจะยึดผมไปแล้ว Zombie หมา Zombie หมา Zombie หมา ใครก็ได้ไปช่วยทางนี้ที Zombie ดัก Zombie ดัก เฮ้ย Zombie ดักมาอีกแล้ว ช่วยยิงมันที ใครมี shotgun ยิงมันที ยิงมัน ฉันยิงตัวด้วยเองแต่ยิงแล้วนะ ไม่โดนเลยอ่ะ ฉันขอไปยิงมันใกล้ๆหน่อย นายคุ้มกันฉันด้วย นายปลอดภัยนะ Zombie หมา ตอนนี้มันสับสนว่าจะฆ่าใครดี เอาละครับ ทีนี้ผมก็ต้องไป อาคารซ่อมแซมบำรุงนะครับ ตอนนี้ Zombie หนักกำลังไป ผมกำลังตามมันไป
Let's defend our location.
ผมจะ สะกดรอย Zombie สะกดรอย
Let's defend our location.
Zombie กันนะครับ ตอนนี้ สะกดรอย Zombie ก็เจอเพื่อนแล้ว ไม่ต้องสะกดแล้ว ยิงมันยิงมันถล่มมัน ทำไมมันไม่ตาย ทำไมมันไม่ตาย ไปที่อาคารซ่อมแซมบำรุง โอเค พวกพวกไปเร็ว ก่อนที่ Zombie หมาจะมาอีก ฉันไม่ชอบ Zombie ค้างคาวเลย Zombie หมาก็ด้วย มันตัวเล็ก ฉันมองไม่เห็น Zombie ค้างคาวก็บินอยู่บนเหนือฟ้า ฉันก็ยิงอยู่ที่บก ฉันมองไม่เห็นหรอก เอาละครับ ตอน นี้ผมต้องป้องกันธงที่
Let's defend our location. Let's defend our location.
อาคารซ่อมแซมบำรุงเลย Zombie หมา Zombie หมา Zombie หนัก Zombie หนัก เยี่ยมมากทุกคน ตอนนี้ภารกิจสำเร็จล่วงแล้ว เราทำได้ดีมาก ทุกคนทำได้ดีมาก ทีมเวิร์กอย่างนี้ต่อไป คราวหน้าให้ใช้ทีมเวิร์กอย่างนี้ต่อไป นะครับ ก็ผมขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับ โชคดีนะทุกคน คราวหน้าใช้ทีมเวิร์กอย่างนี้นะ ครับ ครับ โอเคครับ ทราบครับ ดีมากทุกคน เอาละ ฉันไปก่อนนะ จบรายการแล้ว ขอให้พวกนายโชคดีกลับบ้านอย่างปลอดภัย โอเคไหม ครับผม เอาละ ถือว่าวันนี้พวกนายเป็นแขกรับเชิญนะ โอเคไหม ครับผม เยี่ยมมาก เอาละ ผมไปก่อนแล้วนะ สวัสดีครับ ขอบ และขอบคุณครับ